สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับเจอกันนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นสีฮานอยนะครับผม ก็จะเป็นนอยพิเศษนอยปกติ VIP พัฒนานะครับ สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้เนาะก็ยินดีด้วยนะครับพี่ๆก็ไม่ว่าจะเป็นสายรูดเนาะสายเจาะนะครับก็ถือว่ามานะครับ น่าจะหลุดไปหนึ่งรอบก็คือฮานอยพัฒนาเนาะนะครับ พิเศษนะครับผมให้0กับ9นะผลที่ออก30206ก็สายรูดเนาะเด้งบนเด้งล่างสายเจาะนะครับตรงๆเน้นๆนะครับ02ฮานอยปกติให้4กับ6ผลที่ออก2 3 1 4 8 6ไม่มาใครเอา4ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่48ตรงๆเน้นๆนะครับก็ถือว่าเน้นตัวถูกเนาะนะครับ ส่วนฮานอยนะครับผม VIP เนาะ VIP ผมให้6กับ0เนาะผลที่ออก6 3 1 6 1ก็ใครรูดที่6เข้าไปที่61ตรงๆเสียดายที่เน้นไม่ถูกตัวเนาะเน้น65 68เข้ามา61พัฒนาให้8กับ4นะครับผลที่ออก6 7 7 2 5นะครับอันนี้หลุดไปนะครับพี่ๆเนาะ ก็ ถือว่าปังๆนะครับพี่ๆการที่เขาเรียกว่าได้ตัวเด่นมาแล้วจะเน้นตรงรอบนี่ยากมากๆนะครับพี่นะครับยากมากๆอันนี้ก็ผมไม่ใช่ว่าผมให้แม่นนะครับแต่ว่า ใครที่แบบให้ตรงรอบเนาะนะครับก็ถือว่าสุดยอดเนาะสำหรับผมเนาะนะครับบางทีแนวทางเนี่ย มาตรงรอบเนี่ยผมก็ยินดีนะครับพี่ยินดีกับพี่ๆสมาชิกนะครับทุกท่านที่มีโชคด้วยนะครับเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ส่วนฮานอยนะครับผม ฮานอยวันที่11เนาะ วันที่11ผมให้ไปที่เลข 1นะครับพี่ๆ1กับ2เนาะผมได้เด่น1กับ2รูดที่2นะครับผม24 25 27 14 15 17 3ตัว1 2 4นะครับ ส่วนฮานอยปกติ ฮานอยปกติได้0นะครับ0กับ3สายรูดให้ไปที่เลข0 01 02 04 31 32 34 3ตัว นะครับ3ตัวให้ไปที่301 บางทีแนวทางเขาชอบเอาตัวเดิมมาออกนะครับพี่ๆอย่างผมสมมุติเนาะ เมื่อวันที่ 10 เนาะสมมติว่าออก 02 นะครับวันนี้อาจจะมา 02 ในรอบปกติก็ได้นะครับเนาะเหมือนวันนั้น เขาเรียกว่าผมสังเกตดูมีหลายวันอยู่นะครับเนาะวันก่อนฮานอยพิเศษออก 93 นะครับวันต่อไปก็ออกในรอบปกตินะครับหรือว่า VIP เนาะนะครับ3นอยเนี่ยเขาเหมือนจะวนตัวเลขนะครับ อีกหน้านะครับผม อีกหน้าจะเป็น VIP กับพัฒนานะครับ อันนี้ท่านใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ VIP กับพัฒนา VIP นะครับผมให้ไปที่เลข 6 กับเลข 2 นะครับสายรูดให้ไปที่เลข 2 21 23 27 62 63 67 นะครับ3ตัว 621 ส่วนนอยพัฒนานะครับ นอยพัฒนาผมให้ไปที่เลข 0 กับเลข 4 สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 0 02 05 07 42 45 47 3ตัวนะครับ402นะครับผม ก็นะครับผมตามนี้เลยนะครับ4ฮานอยของเราเนาะวันที่ 11 นะครับกันยายน 2568 ขอให้แนวทางปังๆเฮงๆขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ